หลังจากที่นางเอกได้รู้ชื่อคนไข้ที่พระเอกแอบไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลมาแล้ว เธอก็มุ่งหน้าไปหาพระเอกทันที ส่วนพระเอกนั้นก็ได้รู้ความจริงแล้วเหมือนกันว่านางเอกพยายามปิดบังเขา เพื่อที่เมเทจะได้เป็นคนผ่าตัดไอเช และก็รับคนไข้แทนเขา พระเอกเองนั้นก็เลยไม่พอใจนางเอกเหมือนกันที่ทำแบบนี้ ทั้งสองคนก็เลยมุ่งหน้าไปหากันเพื่อจะเคลียร์กันให้รู้เรื่องและเมื่อทั้งคู่มาเจอกันก็ยืนเถียงกันอยู่สักพัก จนหมออีกคนก็เดินมาบอกให้พวกเขาไปทะเลาะกันข้างนอก เพราะมาทะเลาะกันในนี้ก็ขายหน้าคนที่มาคลินิก พระเอกกับนางเอกก็เลยย้ายกันไปทะเลาะในสวน พระเอกนั้นก็ไม่พอใจที่นางเอกกับเมเทร่วมมือกันปิดบังเขา นางเอกเองก็ได้บอกว่าเธอก็รู้แล้วเหมือนกัน ว่าพระเอกแอบไปผ่าตัดนอกคลินิกให้ใครมา พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสะดุ้ง แล้วก็ถามว่าใครล่ะ นางเอกก็เลยบอกว่าคนที่พระเอกไปผ่าตัดชื่อว่าไอดาน ซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยถึงกับโล่งใจ เพราะว่าคนที่เขาไปผ่าตัดจริงๆแล้วก็คือแม่นางเอก แต่เหมือนว่าแม่นางเอกจะใช้ชื่อปลอมในการเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนั้น มันก็เลยทำให้นางเอกยังไม่ได้รู้ความจริงในเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็เลยบอกว่าเธอยังจะไม่ยอมหยุดแค่นี้หรอก เธอจะไปหาคนที่ชื่อไอดานด้วยตัวเอง แล้วก็จะถามจากปากว่าความจริงเป็นยังไง ซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินจากไป แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็รีบโทรไปบอกพ่อว่านางเอกกำลังจะไปที่โรงพยาบาลแล้ว ให้รีบหาทางพาแม่นางเอกออกจากโรงพยาบาลด่วน ก่อนที่ความลับจะถูกเปิดเผย ซึ่งตอนนี้พ่อของพระเอกก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการตามง้อแม่พระเอก ที่เธอนั้นเข้าใจผิดว่าเขานั้นนอกใจ ถึงขั้นจะขอหย่าพ่อพระเอกนั้นก็เลยต้องพยายามอธิบายให้กับแม่ฟังแต่ว่าพระเอกก็ดันโทรมาบอกเรื่องนางเอกซะก่อน เขาก็เลยต้องบอกว่ามีงานด่วนต้องไปทำถ้าเกิดเสร็จแล้วเขาจะกลับมาคุยด้วย ซึ่งมันก็เลยยิ่งทำให้แม่ของพระเอกน้อยใจสุดๆที่พ่อของพระเอกก็ยังเห็นเรื่องอื่นสำคัญไปกว่าเรื่องที่เธอจะขอหย่าแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็มาคุยกับจานันเลขาของเขาว่ากำลังจะไปดูอาการของไอเชและก็บาเด จานันก็เลยบอกว่าตอนนี้นางเอกกำลังไปที่โรงพยาบาลที่พระเอกไปผ่าตัดแม่ของนางเอกแล้ว พระเอกก็เลยบอกว่าเขารู้แล้วล่ะส่วนทางด้านนางเอกเองก็ได้ไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตามหาคนที่ชื่อว่าไอดาน แต่ว่าพ่อพระเอกก็ได้มาล่วงหน้าก่อนแล้ว และก็ได้รีบจัดการพาแม่นางเอกออกจากโรงพยาบาลทันทีทำให้นางเอกเนี่ยไม่เจอใครเลย ซึ่งนางเอกนั้นก็หงุดหงิดที่มาเสียเที่ยว เธอก็เลยฝากนามบัตรเอาไว้กับป้าแม่บ้าน และก็บอกว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงที่เพิ่งออกไปจากห้องนี้ก็ให้โทรมาบอกเธอได้เลย ต่อมาพระเอกก็ได้ไปหาไอเชที่ตอนนี้กำลังอยู่กับเมเทนะครับพระเอกนั้นก็เข้าใจผิดคิดว่านางเอกเป็นคนแนะนำไอเชให้มาผ่าตัดกับเมเทก็เลยบอกว่านางเอกแนะนำหมอให้ไม่ผิดเลยนะไอเชก็เลยพูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกไม่ได้แนะนำเธอหรอกแต่ว่าเมเทเป็นคนเข้ามาคุยกับเธอเองว่าจะศัลยกรรมให้และในระหว่างที่คุยกันอยู่ไอเชก็ได้ยินเสียงบาเดลูกสาวของเธออยู่ห้องข้างๆยาซาไลฟ์โค้ชประจำคลินิกที่ได้ตามเข้ามาด้วยก็เลยบอกว่าเธอคงจะหูเพี้ยนจากการวางยาสลบน่ะก่อนที่จะใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงให้กับไอเชฟังเพื่อจะไม่ให้เธอได้ยินเสียงข้างนอกแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เลยบอกกับเมเทว่าเขารับไม่ได้กับสิ่งที่เมทำสุดๆเมเทก็เลยบอกว่าต่อจากนี้ไปเขาพร้อมจะประกาศศึกเป็นคู่แข่งการศัลยกรรมกับพระเอกอย่างเป็นทางการแล้วพระเอกก็เลยบอกว่าเมเทจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ จากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาที่คลินิกพระเอกก็เดินเข้าไปแซวว่าไปหาไอดานไม่เจอสิท่าทำเอานางเอกก็เลยยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ที่พระเอกมาเยาะเย้ยแบบนี้เธอก็เลยบอกกับพระเอกไปนะว่าเธอจะไม่ยอมแค่นี้หรอกเธอจะต้องหาตัวไอดานให้เจอให้ได้แล้ววันนั้นพระเอกแหละจะต้องเสียใจซึ่งพระเอกเองก็ไม่ได้เกรงกลัวนางเอกเลยสักนิดและเกมจิตวิทยาของนางเอกกับพระเอกมันจะยังไม่จบลงเท่านี้อย่างแน่นอนจากนั้นพระเอกก็ได้ไปนั่งดื่มกาแฟแบบเงียบๆและกิลเดนก็เดินเข้ามาคุยกับเขาโดยกิลเดนก็ได้บอกพระเอกไปตรงๆว่าตั้งแต่นางเอกเข้ามาอยู่ที่คลินิกมันก็มีแต่เรื่องซึ่งกิลเดนนั้นก็ไม่อยากจะให้นางเอกอยู่ที่นี่เธอก็เลยบอกกับพระเอกว่านางเอกจะทำให้พระเอกต้องเข้าไปคุยกับคณะกรรมการจริยธรรมเพื่อสอบสวนในเรื่องของเยซิมนะโดยที่กิลเดนนั้นก็หวังจะให้พระเอกกับนางเอกแตกคอกันนั่นเองและเมื่อพระเอกได้รู้แบบนั้นก็ไม่พอใจอย่างมากก็เลยรีบไปคุยกับนางเอกโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยเมเทก็ได้เอาเอกสารที่จะให้คณะกรรมการสอบสวนตรวจดูเรื่องของพระเอกแล้วแต่นางเอกก็ได้ปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าเธอจะไม่ส่งพระเอกไปสอบสวนเด็ดขาดเพราะว่าพระเอกไม่ได้ทำอะไรผิดแถมเธอก็ยังเตือนเมเทอีกว่าถ้าเกิดเขาเอาแต่สร้างปัญหาคนที่จะได้ออกจากคลินิกจะไม่ใช่พระเอกแต่เป็นเมเทต่างหากจากนั้นพระเอกก็ได้มาหานางเอกแล้วก็โวยวายใส่ในเรื่องที่เขาจะต้องถูกสอบสวนแต่ว่านางเอกก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยปฏิเสธไปแล้วและพระเอกก็ไม่ต้องไปสอบสวนด้วยซึ่งพระเอกนั้นก็ยังไม่เชื่อแล้วก็คิดว่านี่มันจะต้องเป็นแผนของนางเอกเขาก็เลยบอกกับนางเอกว่าเขาไม่มีทางเชื่อใจนางเอกเด็ดขาดซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่มันก็ได้มีสายจาก CM โทรเข้ามาหาพระเอกซึ่งทางด้าน CM กับบูจูก็กำลังเผชิญกับอุบัติเหตุ CM นั้นก็เครียดอย่างมากแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อเขาเพิ่งจะเอารถคันเก่าไปชนมาแล้วแล้วนี่ยังจะเอาอีกคันมาชนอีกเรื่องนี้เขาก็เลยไม่อยากจะให้พ่อแม่รู้เขานั้นก็เลยพยายามโทรไปหาพระเอกแล้วก็ขอให้พระเอกมาช่วยและเมื่อพระเอกได้รับสายจาก CM แล้วรู้เรื่องเขานั้นก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปอีกและก็รีบไปหา CM ในทันทีแล้วนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยขอตามพระเอกไปด้วยคนและเมื่อทั้งคู่ไปถึงพระเอกก็ไปต่อว่า CM แต่ว่าทั้งคู่นั้นก็ต้องตกใจมากที่เห็นบูจูอยู่ที่นี่ด้วยนางเอกก็เลยถามกับบูจูนะครับว่าทำไมถึงอยู่กับ CM ได้ล่ะบูจูก็เลยเล่าให้กับนางเอกฟังส่วนทางด้านพระเอกก็ได้โมโห CM อย่างมากที่สร้างแต่เรื่องจนนางเอกก็ต้องบอกให้ทุกคนนั้นใจเย็นและก็พา CM กับบูจูกลับไปด้วยซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปที่ร้านอาหารของซาฟเพื่อจะกินข้าวด้วยกันก่อนแต่ว่าในตอนนี้ก็มีทีมงานของคลินิกมานั่งพูดคุยกันที่ร้านนี้ด้วยรวมถึงบินนูก็อยู่ที่นี่บูจูที่เห็นบินนูก็เลยพยายามหลบหน้าแต่ว่าซาฟนั้นก็ดันมาทักทายบูจูซะก่อนก็เลยทำให้บินนูได้เห็นบูจูก็เลยต้องรีบพาบินนูออกไปข้างนอกเพราะว่าเธอก็ไม่อยากจะให้ CM รู้ว่าเธอมาทำงานอยู่ที่นี่แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็เตรียมที่จะกลับเธอก็เลยเดินเข้าไปทักทายกับเหล่าทีมงานในคลินิกก่อนจะกลับซึ่งทีมงานนั้นก็กำลังคุยกันเรื่องที่พระเอกจะถูกสอบสวนก็เลยถามกับนางว่าเธอส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการเหรอนางเอกก็ได้ตอบว่าเธอไม่ได้ส่งก่อนที่จะขอตัวกลับส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้นั่งอยู่ที่ร้านต่อซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้มีสาวคนนึงแอบเหล่เขาอยู่ตลอดแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้สนใจจนซาฟนั้นก็ได้แซวว่าปกติเนี่ยพระเอกต้องเข้าหาแล้วนะหรือว่าตอนนี้พระเอกกำลังมีใจให้กับใครอยู่พระเอกที่ไม่อยากจะเสียฟอร์มเขาก็เลยต้องเข้าไปหาสาวคนนั้นแล้วก็ใช้ skill พิเศษในการจีบสาวจนเขานั้นก็ชวนกลับไปที่ห้องของเขาได้สำเร็จซึ่งเมื่อพระเอกกลับมานะครับเขาก็กำลังใช้เวลาอยู่กับสาวอย่างโรแมนติกจนเกือบจะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนมาจากห้องนางเอกเขาก็เลยรู้สึกเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสาวของพระเอกก็ได้พยายามดึงเขาเอาไว้ จนสุดท้ายแล้วพระเอกก็เริ่มเป็นห่วงนางเอกมากจนเขาเองก็ทนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจทิ้งสาวคนนั้นไว้ในห้องแล้วก็รีบไปดูนางเอกทันทีและเมื่อเขาไปยังห้องนางเอกเขาก็ต้องแปลกใจสุดๆเพราะว่านางเอกก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยเธอแค่เชียร์บอลแล้วก็อินไปหน่อยจนตะโกนออกมาเท่านั้นแถมนางเอกก็ยังลากให้พระเอกมานั่งเชียร์บอลด้วยอีกซึ่งในระหว่างที่นั่งเชียร์กันอยู่ทีมที่นางเอกเชียร์ก็ยิงประตูได้เธอก็เลยดีใจสุดๆจนเผลอกระโดดเข้าไปกอดพระเอกซะอย่างนั้นและเมื่อรู้ตัวอีกทีเธอก็เลยต่อว่าพระเอกว่าทำไมถึงไม่หลบเธอล่ะเพื่อเป็นการแก้เขินและเมื่อบอลจบพระเอกกับนางเอกก็ยังนั่งคุยกันต่อพระเอกก็เลยบอกว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยแต่ว่าเขาก็มีความสามารถพิเศษด้านอื่นนะเขาก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยโยนองุ่นมาให้กับเขาสิแล้วเขาจะใช้ปากรับนางเอกก็เลยนึกสนุกตามไปด้วยแล้วก็โยนองุ่นเข้าปากของเขาแต่ว่าทันใดนั้นเองพระเอกก็เกิดองุ่นติดคอขึ้นมาซะอย่างนั้นจนเขาก็หายใจไม่ออกนางเอกก็เลยต้องรีบเข้าไปช่วยพระเอกเอาไว้แต่พระเอกนั้นก็ขำขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็แกล้งนางเอกเท่านั้นทำเอานางเอกนั้นก็ใจหายใจคว่ำสุดๆนึกว่าทำให้พระเอกตายซะแล้วแล้วพระเอกนั้นก็เลยถามกับนางเอกว่าถ้าเกิดองุ่นติดคอเขาขึ้นมาจริงๆล่ะนางเอกจะช่วยเขาหรือเปล่าหรือปล่อยเขาไว้นางเอกก็บอกว่าเธอไม่ปล่อยให้พระเอกตายหรอกซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่พระเอกรู้สึกใจฟูขึ้นมาทันทีหลังจากที่เขาคิดว่านางเอกเป็นศัตรูและก็คงจะไม่ชอบเขามาโดยตลอดและหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็นั่งคุยกันต่อจนถึงเช้าและพระเอกก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าเขาได้ปล่อยให้สาวคนนั้นอยู่ในห้องคนเดียวทั้งคืนและก่อนที่จะกลับห้องพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าคืนนี้เป็นคืนที่พิเศษสำหรับเขาจริงๆนะและในตอนนี้มันก็เลยดูเหมือนว่าภายนอกของพระเอกกับนางเอกจะเป็นศัตรูกันเพราะเรื่องคลินิกแต่ว่าในใจลึกๆของเขาก็ต่างสนใจซึ่งกันและกันอยู่แต่ก็แค่ยังไม่ยอมรับความจริงด้วยกันทั้งคู่ก็เท่านั้นส่วนทางด้านพ่อกับแม่พระเอกก็ยังเถียงกันอยู่ในเรื่องที่จะหย่าจนพ่อของพระเอกก็ต้องยอมบอกความจริงกับแม่ของพระเอกไปว่าแท้จริงแล้วคนที่เธอเห็นว่าเขาไปจับมือด้วยก็คือแม่นางเอกและเขานั้นต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้เพราะว่าเรื่องที่แม่นางเอกผ่าตัดที่นี่แทนที่จะไปผ่าตัดต่างประเทศมันก็เป็นความลับแต่ถึงแม้ว่าพ่อพระเอกจะพูดความจริงทั้งหมดให้กับแม่พระเอกฟังไปแล้วแต่ว่าแม่ของพระเอกก็ไม่ได้หายโกรธหรือว่ายอมยกเลิกในเรื่องหย่าแต่อย่างใดเพราะว่าเดิมทีแล้วแม่พระเอกก็ได้หึงพ่อพระเอกกับแม่นางเอกมานานแล้วยิ่งพอเห็นเขามีความลับต่อกันอีกโดยที่ไม่บอกเธอแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เธอน้อยใจเข้าไปอีกแล้วก็เลยไล่ให้พ่อพระเอกออกจากบ้านไปแล้วก็แยกกันอยู่สักพักจะดีกว่าทำเอาพ่อของพระเอกนั้นก็น้อยใจเหมือนกันที่ภรรยาตัวเองที่แต่งงานกันมาหลายสิบปีแต่ไม่เชื่อใจเขาเลยแม้แต่นิดเดียว จากนั้นแม่นางเอกก็ได้โทรมาหานางเอกเพื่อจะคุยกับนางเอกในเรื่องการสอบสวนของพระเอกแม่นางเอกนั้นก็บอกว่านางเอกเนี่ยควรจะปล่อยให้เรื่องนี้มันดำเนินไปตามขั้นตอนของมันนะเพราะว่าถ้าเกิดพระเอกไม่ได้ผิดจริงเขาก็จะไม่ถูกลงโทษอะไรทั้งนั้นซึ่งมันก็ทำให้นางเอกเนี่ยเอาเรื่องนี้เก็บมาคิดอีกครั้งจากการที่เธอโดนกดดันจากทีมงานรวมถึงพ่อพระเอกและก็แม่เธอด้วยจนสุดท้ายนางเอกก็เลยตัดสินใจต้องส่งพระเอกให้ได้รับการสอบสวนจากคณะกรรมการไปตามระเบียบส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้ไปเจอกับอาร์สลีย์ที่ฟาร์มม้าโดยอาร์สลีย์นั้นก็ได้นัดเจอพระเอกมาเพื่อจะสัมภาษณ์และในระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นนางเอกมาที่ฟาร์มด้วยแล้วก็ขี่ม้าออกไปพระเอกที่ได้เห็นนางเอกเขานั้นก็ยิ้มเพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมองนางเอกในแง่ดีขึ้นมาแล้วแต่ว่าทันใดนั้นเองจานันเลขาของพระเอกก็ได้โทรมาบอกว่าคณะกรรมการเรียกตัวพระเอกไปสอบสวนในวันนี้ ซึ่งนางเอกเป็นคนติดต่อเองทั้งหมดและเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจนางเอกอย่างมากทั้งที่นางเอกบอกกับเขาแล้วว่าเธอไม่ได้ทำแต่ว่าแบบนี้สุดท้ายเธอก็ทำอยู่ดีเขาก็เลยขอยืมม้าจากอาร์สลี่แล้วก็รีบขี่ตามนางเอกไปโดยที่นางเอกนั้นก็มาขี่ม้าที่นี่ก็เพราะว่าเธอเองก็เครียดในเรื่องที่พระเอกจะถูกสอบสวนเหมือนกันและเมื่อพระเอกมาเจอนางเอกเขาก็เลยถามว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้เขาทำอะไรให้เธอเกลียดมากอย่างนั้นเหรอนางเอกก็เลยบอกว่าเธอเองก็เครียดนะเพราะว่าเธอเองก็ถูกบังคับและเธอก็ให้คำสัญญากับพระเอกว่าเธอจะไม่มีวันทำร้ายพระเอกอย่างแน่นอนขอให้พระเอกเชื่อใจเธอด้วยพระเอกนั้นก็ยังไม่เชื่อใจนางเอกอยู่ดีจนนางเอกนั้นก็บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันในเมื่อแม่ของเธอและพ่อของพระเอกก็ต่างบังคับให้เธอต้องทำแบบนี้ซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่แล้วก็กำลังจะเดินหนีจากนางเอกไปนางเอกก็เลยคว้ามือพระเอกเอาไว้แล้วก็บอกว่ามันจะต้องไม่เป็นอะไรหรอกขนาดพ่อของพระเอกก็ยังเสนอให้พระเอกไปเจอคณะกรรมการเลยพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยสวนกลับนางเอกว่านั่นเนี่ยไม่ใช่พ่อเขาหรอกแล้วก็เดินกลับไปทันทีนางเอกได้ยินนั้นก็ตกใจมากแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพระเอกหมายความว่ายังไงทำไมคายะถึงไม่ใช่พ่อของเขาและหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่พระเอกจะต้องเข้ารับการสอบสวนที่คลินิกโดยพระเอกก็ได้เข้ารับการสอบสวนอย่างดีโดยที่มีนางเอกคอยช่วยอธิบายแล้วก็สนับสนุนเพื่อจะไม่ให้พระเอกได้รับความผิดด้วยส่วนทางด้านแม่ของพระเอกนั้นก็ได้นัดกุนเดนให้ออกมาคุยด้วยโดยกุนเดนนั้นก็ได้บอกกับแม่พระเอกว่าวันนี้พระเอกจะต้องเข้ารับการสอบสวนแม่พระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยตกใจมากก็เลยถามว่าใครเป็นคนเรียกคณะกรรมการมากุนเดนก็เลยบอกว่านางเอกซึ่งมันก็ทำให้แม่ของพระเอกนั้นไม่พอใจอย่างมากและในตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วว่านางเอกเป็นลูกของแม่นางเอกเธอก็เลยคิดจะร่วมมือกับกุนเดนเพื่อกำจัดนางเอกให้ออกไปจากที่นี่ซะต่อมาหลังจากที่พระเอกได้รับการสอบสวนจนเสร็จนางเอกก็รีบเข้าไปถามว่าผลเป็นยังไงบ้างพระเอกก็เลยตอบด้วยสีหน้าที่ไม่ดีว่าเขาเองโดนพักงานห้ามมาที่คลินิกเป็นเวลา1สัปดาห์นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยตกใจว่าทำไมพระเอกถึงถูกลงโทษได้ล่ะทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดนางเอกก็เลยโทษตัวเองต่อว่าเธอเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระเอกเจอเรื่องแบบนี้แต่พระเอกก็ได้บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดนางเอกหรอกเพราะว่าพ่อของเขาเป็นคนสั่งลงโทษเขาเองต่างหากดังนั้นเขารู้แล้วว่าคนที่จ้องเล่นงานเขาไม่ใช่นางเอกแต่เป็นพ่อของเขาเองและหลังจากนี้ไปเขาจะต้องมีปัญหากับพ่อของเขาแน่ๆซึ่งนางเอกที่ได้ยินก็เป็นห่วงพระเอกครับก็เลยตามไปด้วยแต่พระเอกก็ได้บอกว่าช่วงนี้เขาขออยู่คนเดียวสักพักก่อนจะดีกว่านางเอกก็เลยต้องยอมปล่อยพระเอกไปและนับจากนั้นอีกหลายวันต่อมาครับนางเอกก็ไม่สามารถติดต่อพระเอกได้จนกระทั่งถึงวันที่มีการจัดสัมมนาขึ้นซึ่งงานในครั้งนี้พ่อพระเอกกับพระเอกก็จะต้องมาร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ด้วยและนับจากวันที่พระเอกโดนลงโทษจนถึงในวันนี้นางเอกก็ยังไม่ได้เจอพระเอกเลยและก็ติดต่อไม่ได้เธอก็เลยรู้สึกเป็นห่วงมากและเมื่อทุกคนในคลินิกไปถึงที่งานสัมมนาแล้วก็ได้ต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนนางเอกนั้นก็แยกไปนั่งคุยกับบินนูแต่ว่าอยู่ๆพระเอกก็ได้โผล่มาแล้วก็เดินเข้ามาทักทายนางเอกนางเอกนั้นก็พยายามจะถามเขาว่าโอเคไหมพระเอกนั้นก็ทำท่าทางเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะขอตัวออกไป นางเอกนั้นก็เลยแอบหงุดหงิดครับที่เธอนั้นเป็นห่วงแทบแย่แต่เขากลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปเจอกับพ่อซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เข้าไปบอกพ่อว่าเขาขอบคุณมากนะที่พ่อลงโทษเขาแบบนั้นมันทำให้เขาได้คิดทบทวนแล้วก็รู้ว่าตัวเองควรจะทำยังไงต่อไปซึ่งพ่อของพระเอกนั้นก็งงเหมือนกันว่าพระเอกจะมาไม้ไหนอีกคราวนี้จากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่พระเอกต้องขึ้นไปบรรยายบนเวทีพวกนางเอกก็ได้มานั่งฟังจากอีกห้องซึ่งพระเอกเองก็บรรยายไปเรื่อยๆแล้วก็จบการบรรยายด้วยดีจนถึงเวลาที่ให้คนเข้ามาร่วมงานสัมมนาได้ถามคำถามซึ่งมันก็มีคนถามพระเอกว่าคลินิกของเขามีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากและเขามีแผนจะทำยังไงกับคลินิกต่อไปในอนาคตพระเอกนั้นก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าที่คลินิกของเขาสำเร็จได้แบบทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีทีมงานแต่ว่าอนาคตของเขากับคลินิกมันจะจบลงเท่านี้แล้วเพราะว่าเขาเองจะขอลาออกจากตำแหน่งศัลยแพทย์และผู้บริหารนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งเมื่อพระเอกประกาศลาออกผ่านสื่อขนาดนี้มันก็ทำให้นางเอกกับทุกคนถึงกับอึ้งเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนแถมพระเอกก็ยังพูดทิ้งท้ายอีกว่าเขาเปิดรับข้อเสนอจากที่อื่นอยู่ตลอดเวลานะมันก็ยิ่งเป็นเหมือนการประกาศเป็นศัตรูกับพ่อของเขาอย่างชัดเจนแล้วและในตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าพระเอกกำลังคิดอะไรอยู่แล้ว EP ที่ 4 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้พระเอกกับนางเอกที่ดูเหมือนจะเริ่มมีใจให้กันแล้วแต่ว่าอยู่ๆก็ต้องเกิดความผิดใจกันอีกเพราะว่านางเอกก็ไม่มีทางเลือกจนสุดท้ายพระเอกก็ได้ตัดสินใจลาออกจากคลินิกทำให้ทุกคนที่ได้รู้ก็ถึงกับตกใจมากแล้วเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อก็คงต้องติดตามลุ้นกันใน EP หน้ามีความเห็นยังไงกับ EP นี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ